สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ วันนี้ป้าบัว ผัดเนื้อใส่ หน่อไม้ดองค่ะ เป็นผัดเผ็ดค่ะ ว้าว ใส่น้ำมันก่อน ใส่น้ำมันลงไป ผ่อนแก๊สสักหน่อย ค่ะ พอเนาะ เผ็ดมาก เป็นพริกเผ็ดมาก ว้าวว้าวว้าว ว้าวกระเด็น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  พอค่ะ ใส่แค่นี้พอ ผัดกะเพราเนื้อเวลาเราไปสั่งตามร้านอาหารไปสั่งเขากินมันอร่อยอร่อย <laughs> ป้าบัวไม่เคยผัดสักทีแล้วค่ะ นี่แหละครั้งแรก ผัดใส่หน่อไม้ดอง เป็นผัดพริกแกงเนาะ ไปซื้อเขากินสั่งเขากินก็ไม่แพงค่ะ 40 บาท จานละ 40 บาท ข้าวแกงข้าว ผัดกะเพราราดข้าว โอ๊ย มันจะหมดฝนแล้วมันจะมีหนาวหนาวนี่ก็ทั้งจามทั้งไอค่ะ ดูนี่ โอ้ย หน่อไม้ดองอ่อนๆต้มแล้วค่ะ ดูสิ ผัดหน่อไม้ดองใส่เนื้อ ผัดเผ็ด <coughs> เป็นผัดพริกแกงเนาะ โอ้ใส่หมดเลยเนาะเหลือแค่นี้เอง ทำเป็นครั้งแรกค่ะ <laughs> ป้าบัวทำเป็นครั้งแรก <laughs> ยีให้มันเข้ากัน ยีให้มันเข้ากันผัดกะเพราเนื้อเป็นผัดพริกแกงใส่หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองอ่อนๆ ค่ะทีนี้หรี่แก๊สก่อนปรุงรสปรุงรส ปรุงรส ใส่น้ำตาลนิดนึงเนาะ ไม่นิดแล้ว2 ช้อน น้ำตาล ก็ ป้าชูก็หมด ป้าชูหมด <laughs> ป้าชูหมด <laughs> ป้าชูหมดค่ะนี่ ป้าชูหมด ป้าชูหมดก็ขอใส่อันนี้ก็แล้วกัน ผงปรุงรส ใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำมันหอยนิดหน่อยเนาะเพราะว่าหน่อไม้ดองป้าต้มล้างจนอันนี้ละ พอ ทีนี้ก็เร่งนี้ค่ะ <coughs> ใส่นี้ลงไป พริก สด ใบมะกรูดนี่ ใส่ลงไป รสชาติจะออกมาเป็นยังไงหนอคอยลุ้นกันนะคะ คอยลุ้นกันนะคะทำเป็นครั้งแรกค่ะ นี่
ไม่ได้ใส่เลยใส่เลย
พอแล้วลูกเหลือกะเพราเหลือกะเพรา
กับอันไหนกะเพราครับ
นี่อยู่จานนี้ เดี๋ยวยายใส่เองครับลูก
ครับ
ครับ
หนูไปจับหนูจะเอาให้ยายนะไม่ต้องซื้อหนูนะกะเพราอ่ะ กะเพราอยู่ในจาน
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะใส่กะเพราลงไป
โอ้ย โอ้ยเนื้อหมู
กะเพราที่ซื้อมาปลูกค่ะก็เก็บกินได้แล้วเก็บกินได้เรื่อยๆเนาะเราครัวเดียวครัวน้อยๆ
แล้วก็หมู เดี๋ยวของมันก็อร่อยดี
เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สมาด้านนี้เดี๋ยวป้าจะตักให้ดูนะคะ ไม่ได้ชิมเลยค่ะ เดี๋ยวมาชิมพร้อมกัน ว่ารสชาติจะออกมาแบบไหนนี่ วาย นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกันนะคะ รสชาติจะออกมาแบบไหน ใบมะกรูดนี่ก็ทานได้นะคะ ทานไปพร้อม
เฮ้ยยายยังไม่ได้ใส่เนื้อหมูเลย
อันนั้นพอลูกยายพอ พอค่ะ ไหนชิมก่อน จะเค็มจะจืดจะจางยังไง เดี๋ยวป้าบัวชิมดู อร่อยมากๆค่ะ ผัดกะเพราเนื้อใส่หน่อไม้ดอง เป็นผัดพริกแกงค่ะ หวานนิดๆ หวานน้ำตาลเนาะ หวานนิดๆ แล้วก็เผ็ดค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าบัวทำเป็นครั้งแรก อร่อยมากค่ะ นี่ข้าวสวยร้อนๆเนาะ คลุกข้าวสวยค่ะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าบัวก็พา ผัดกะเพราเนื้อใส่ หน่อไม้ดอง เป็นผัดพริกแกงค่ะ สวัสดีค่ะ